กินแล้วมาเล่าคลิปนี้เราอยู่ที่หัวหินแล้วจะไปกินข้าวมันไก่กันใครบอกว่ามาหัวหินจะต้องกินแต่อาหารทะเลของอร่อยมันมีมากกว่าอาหารทะเลตั้งเยอะใครที่ดูคลิปนี้อยากให้ save เก็บเอาไว้เลยเวลามาหัวหินจะได้ไปกินกันมาเรามาเริ่มต้นที่ถนนเดชานุชิตถนนที่มีบ้านสวยๆตรงเนี้ยใครสงสัยว่ามันอยู่ตรงไหนก็ไปดูแผนที่กันวงสีแดงคือตลาดโต้รุ่งหัวหินส่วนนิ้วที่ชี้คือร้านที่จะไปซูมเข้ามาอีกนิดก็ใกล้ๆร้านเจ๊กเปียกที่คนไปกินกันนั่นแหละเดินตามกันมาเลยฮะมากันเลยนะถึงแล้วร้านลมหวนหัวหินดูหน้าร้านมันก็ดูเก่าแก่ดีเหมือนกันนะน่าจะอร่อยเลยนะมีไก่ด้วยก็ใช่ดีมันเป็นร้านข้าวมันไก่ก็ต้องมีไก่ดูบรรยากาศของร้านนั่นก็เป็นร้านตึกแถวเนี่ยแหละโต๊ะที่นั่งก็น่าจะมีประมาณสัก10โต๊ะแต่ว่าก็มีคิวเหมือนกันนะก็ทำกันข้างหน้าเลยนะโอ้โหคนทำเยอะมากเลยเนี่ยดูไปดูมานี่เหมือนจะเป็นคนเชียร์มากกว่าคนทำนะเพราะคนสับก็มีอยู่คนเดียวมาดูเขาสับกันแหมสับแบบมืออาชีพนะปัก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 เรียกว่าหั่นชิ้นหนาเหมือนกันนะเนี่ยดูเขาเรียงจานดิเรียงจานอย่างสวยเลยเนี่ยมีระเบียบจริงๆเดี๋ยวเราเดินเข้าร้านกันไปเลยแหมเข้าร้านมาบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้นะบอกไว้ก่อนว่าร้านนี้ไม่มีแอร์นะพัดลมล้วนๆเลยนะแต่อากาศมันก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่อยากกินของดีก็ต้องทนนั่งที่โต๊ะมาเลยฮะมีน้ำมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเอาเมนูมาดูกันหน่อยเป็นไงเมนูก็โอเคนะข้าวมันไก่ก็เริ่มที่40 บาท 45 บาททีเด็ดที่อยากแนะนำให้ทุกคนสั่งก็คือน้ำซุปวิธีการสั่งก็ติ๊กเลยฮะเขาจะมีใบแบบนี้ให้ผมเอาข้าวมันไก่นะแล้วก็เอาพวกไก่ตุ๋นมะนาวดองสั่งไปแป๊บเดียวน้ำจิ้มมาก่อนเลยน้ำจิ้มก็ดูธรรมดาธรรมดานะก็เหมือนร้านข้าวมันไก่ทั่วไปมีน้ำจิ้มซีอิ๊วดำแบบนี้ด้วยนะเอ้าไก่ตุ๋นมะนาวดองมาแล้วแล้วก็ซุปซี่โครงหมูเห็ดหอมมาลองไก่ตุ๋นมะนาวดองดูก่อนโอ้โหคนๆดูเนี่ยเนื้อก็เยอะนะนี่40 บาทเองอะใช้ได้เลยเดี๋ยวกินน้ำซุปดูดิเป็นไงกินเข้าไปร้อนนะฮะแต่อร่อยเดี๋ยวลองซุปซี่โครงหมูมั่งซี่โครงหมูมันต้องมีเห็ดหอมไหนเห็ดอ่ะเจอเห็ดแล้วเดี๋ยวเรามาลองกินกันดูโอ้โหดูซี่โครงก็น่ากินนะเดี๋ยวผมกินเป็นน้ำซุปดีกว่ากินเข้าไปแต่ยิ้มๆแบบนี้อร่อยเอาข้าวมาแล้วไก่ก็มาด้วยโอ้โหมาพร้อมกันเต็มโต๊ะไปหมดเลยไก่เขาน่ากินอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมาพร้อมกับข้าวนะเดี๋ยวตักไก่ขึ้นมากินกันก่อนดีกว่าโอ้โหไก่มาเป็นแผ่นเลยนะผมกินแบบเป็นเนื้ออกแล้วกันนะเพราะชอบเป็นพิเศษนะมาถึงปุ๊บใส่น้ำจิ้มเลยราดเลยจ้าราดเลยที่ขาดไม่ได้ก็คือซีอิ๊วดำแบบนี้นะแหมน้ำจิ้มหวานๆเนี่ยราดเข้าไปราดเข้าไป ไปคำแรกลองกันดูนะฮะกินเข้าไปเลย รสชาติใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ก็เรียกว่าเป็นรสชาติอ่ะเหมือนกรุงเทพอะนะแต่มันก็อร่อยอ่ะเรียกว่ากรุงเทพมันก็อร่อยที่นี่ก็อร่อยนะกินเข้าไปใช้ได้เลยนะฮะ มาเอาน้ำจิ้มแบบพริกอย่างเดียวมั่งมาราดบนไก่ราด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  กลิ่นออกเลยนะต้องผสมซีอิ๊วดำอีกมันติดนิสัยแบบนี้ไปแล้วอ่ะต้องกินแบบเนี้ยมาแตงกวาไปด้วยกินเข้าไปผมว่ารสชาติดีใช้ได้เลยมาหัวหินไม่ต้องไปกินแต่อาหารทะเลหรอกกินอย่างนี้ก็ได้นะดูตัวเม็ดข้าวเขาหน่อยเม็ดข้าวเขากลางๆนะผมว่าก็กินได้แหละนะตัวไก่เขาเนี่ยก็หั่นมาก็หนาๆหน่อยนึงนะแต่ไม่ใช่หนาที่สุดนะมาเดี๋ยวกลับมาดูซุปมั่งซุปเนี่ยผมชอบเป็นพิเศษเลยนะเพราะไก่มันจะร่วนๆออกมาเนี่ยออกมาจากเนื้อเลยนะแหมกินไปแล้วก็อร่อยอ่ะกินแล้วต้องกินอีกจริงๆนะเดี๋ยวคนให้ดูเดี๋ยวคนให้ดูเนี่ยมันจะหลุดๆออกมาเลยนะมันมีกระดูกนะแต่มันใช้ได้จริงๆมากินหมดแล้วฮะจ่ายเงินไปแบงค์500พอนะโดยสรุปนะฮะร้านข้าวมันไก่ลมหวนเนี่ยนะก็เดินทางง่ายนะอยู่ใจกลางเมืองนะฮะแล้วก็รสชาติก็ใช้ได้อะก็ไม่ได้ขนาดเลิศอะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็ใช้ได้เรียกว่าเอาเป็นอีกร้านหนึ่งที่มากินได้แล้วกันถ้าเกิดใครมาหัวหินนะก็แนะนำให้มากินถ้าเบื่ออาหารทะเลนะใครอยากตามรอยก็ save คลิปนี้เก็บเอาไว้นะฮะกินแล้วมาเล่าคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะคลิปหน้าจะไปกินอะไรกันต่อก็ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า